ทุกวันพระที่วัดป่าแห่งนี้ เก้าอี้ไม้ที่ว่างเปล่าของอดีตเจ้าอาวาสกลับมีแรงดึงดูดบางอย่าง ที่ทำให้เจ้าหลง แมวส้มหูแหว่งหน้าบาก นั่งจ้องมองไม่วางตา ขณะพระสวดมนต์ แววตาที่ปกติจะดุดัน กลับดูสงบนิ่ง และโหยหาอย่างประหลาด จนชาวบ้านพากันลือว่า มันอาจเห็นสิ่งที่คนมองไม่เห็น ความจริงถูกเปิดเผย เมื่อสัปเหร่อตัดสินใจเช็คกล้องวงจรปิดช่วงเที่ยงคืนที่เงียบสงัด ภาพในจอมือถือทำให้เขาถึงกับหยุดหายใจ เพราะเจ้าหลงกำลังเดินคลอเคลียไปกับเงาร่างเลือนลาง คล้ายคนในชุดจีวร ที่เดินสำรวจรอบโบสถ์อย่างช้าๆ มันกระโดดโลดเต้นเหมือนดีใจที่ได้เจอใครบางคนที่คุ้นเคยที่สุด แต่จุดที่ทำให้คนทั้งวัดต้องขนลุกซู่ คือจังหวะที่เงานั้นหยุดลง และก้มลงลูบหัวมัน กล้องซูมเห็นชัดเจนว่า ขนบนหัวของเจ้าหลงยุบราบลงไปจริงๆ ตามรอยนิ้วมือที่มองไม่เห็น ท่ามกลางอากาศที่ว่างเปล่า เจ้าหลงหลับตาพริ้มส่งเสียงครางในลำคอด้วยความสุขสุดหัวใจ นี่ไม่ใช่เรื่องผีหลอกวิญญาณหลอน แต่มันคือความผูกพันอันบริสุทธิ์ที่ความตายก็ไม่อาจกั้นกลาง เมื่อครูบาอาจารย์ที่จากไปไกล ยังคงกลับมาทำตามสัญญาที่จะดูแลเจ้าเพื่อนยากตัวนี้ตลอดไป กลายเป็นเรื่องราวสุดซึ้งที่ย้ำเตือนว่าความเมตตานั้นเป็นนิรันดร์จริงๆ